เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม KOS BUSTER และเกม Monster Hunter Now กันอีกรอบหนึ่งนะฮะก็ แบบว่าทิวทัศน์มันเปลี่ยนนะครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะครับมีอีเวนต์ นะฮะ นี่เลยนะครับเป็นอีเวนต์ Halloween Pumpkin Hunt เหรอ โดยในอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีเจ้า Jack O'Lantern นะครับหรือว่าเจ้าฟักทองที่เป็นรูปผีนะครับ ปรากฏขึ้นมารวมทั้งมี เรียกว่า Equipment พิเศษนะครับก็คือเกาะ หัวเหรอเกาะหัวนะครับ แล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 เป็นต้นไปนะครับเราจะเจอคูรูยากู ที่ถือฟักทองอีกด้วยนะฮะ จัดเต็มกันแน่นอนอีเวนต์นี้ สำหรับ เวลาของกิจกรรมใช่ไหม นะครับก็จะเป็นตั้งแต่วันพุธ ที่ 25 ตุลานะครับตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึงช่วงวันอังคารนะฮะ ก็คือวันอังคารที่เป็นวันฮาโลวีนที่ 31 เนาะ ถึงเที่ยงคืนเลยนะฮะ ก็ กิจกรรมนะครับก็จะประกอบไปด้วยการทำ quest เพื่อเก็บชิ้นส่วนพิเศษนะครับในการจัดการกับ monster ตัวใหญ่บางตัวนะครับ แล้วก็จะได้ Jack O' Head Equipment นะครับน่าจะเป็นเกราะหัวนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ตั้งแต่ 28 เป็นต้นไปนะครับวันที่ 28 เป็นต้นไปจะมีการเก็บเหรียญ ของกิจกรรมนี้ด้วยนะครับเป็นชื่อว่า Halloween Pumpkin Hunt Medal นะครับ รวมไปถึงนะครับวันที่ 28 เป็นต้นไปมันจะมีเจ้ากุลูยากูนะครับที่ถือ เปลี่ยนจากหินเป็นฟักทองใช่ไหมนะครับ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะสามารถรับได้นะครับก็คือเจ้าเกราะส่วนหัวนะครับจะมี skill ที่ชื่อว่า Solidarity Pumpkin Hunt นะฮะ เพิ่มพลังโจมตีเมื่อ มีเพื่อนใช้ skill นี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ในตอนที่มีกิจกรรมนี้ ก็จะ มีการคูณเพิ่มไปอีกนะครับถึง 5 หน่วยเลย นะฮะ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเรียกว่าของขายนะครับเป็นแพ็ค น่าจะเป็นเหมือน กล่องที่รวมของหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะครับก็จะมีพวก potion อะไรก็ว่าไปนะฮะ มีเพนบอลนะครับแล้วก็จะมีเจ้ามีดที่เราไปกดคูณ2ตอนเราสู้เสร็จได้นะครับแล้วก็รวมไปถึง droplet ด้วยนะครับอีก2ในแพ็คน่าจะขายเป็นเงินจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเรา มาลองดูกัน ก็ตอนนี้ quest มันขึ้นมาแบบนี้ special นะครับ ไปที่ special ตรงนี้ อ๋อ quest event มันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นอีเวนท์ที่เป็น Halloween Pumpkin Hunt ก่อน ก็จะมี quest ที่ต้องทำก็คือต้องไปเก็บของจากจุดรับ เรียกว่าจุดเกิดของพวกวัตถุดิบนะครับ ฆ่า monster ตัวใหญ่ฆ่า monster ตัวปกตินะครับ แล้วก็จะได้ของมาจะเป็นอันนี้นะ เป็น Pumpkin Ticket นะครับ ก็คือจะเป็น ticket ที่เอาไปแลกเพื่อ เรียกว่า craft อุปกรณ์พิเศษนะครับ ซึ่งก็คือที่มันบอกว่าจะเป็นเกาะ ส่วนหัวของเรานะฮะ แล้วก็ เท่าที่ผมจำได้เนี่ย ตอนนี้ผมไป เพนบอลใส่กูรูยากูมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่จาก quest นี่มันบอกว่ามันจะเปลี่ยนวันที่ 28 เป็นต้นไปคือเจ้าไก่มันจะถือฟักทองใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าแต่ตอนนี้มันแตกต่างกับตัว ปกติไหมนะครับ งั้นมาลองตีกันสักตัวแล้วกันนะครับ พอ quest ก็ ให้รายละเอียดไปแล้วในเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับหัวแตกไปหนึ่งที บอกเลยว่าเอาธาตุน้ำมาสู้กับไก่ นี่มันไก่เปียก ไหนวะ เฮ้ยโดนเลย ผมมารอดูมันยกหินมาอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็น quest ที่เข้าไปนะครับ ต้องฆ่าหลายตัวเหมือนกันนะกว่าจะครบ quest หนึ่งนะฮะ โอเค ของที่ drop ก็ยังปกติอยู่นะฮะ แสดงว่ามันก็ฆ่าตัวไหนก็น่าจะเหมือนกัน นี่ Event Quest นะครับ มันก็เด้งขึ้นมาแล้วประมาณนี้ นะครับ quest ก็ไม่ได้ทำยากนะ ก็เป็น quest ปกติทั่วไปนี่แหละนะฮะ จำนวนอาจจะเยอะหน่อย อ่ะ งั้นเราไปที่ shop ดูแพ็กสิ นี่ครับ Halloween Pack นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยมี potion มีมีด goblet แล้วก็เพนบอลอะไรพวกนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นี่หว่า น่าจะมีแค่ตรงนี้นะครับ เท่าที่อ่าน ส่วนอื่นก็ไม่น่าจะใช่เนาะ โอเค ต่อไปเราจะไปดู ส่วนเกราะนะฮะ ไหนวะ ไม่มีครับ อาจจะยังไม่เข้า โอเค เดี๋ยวค่อยอัดใหม่เมื่อเจอนะฮะ คุณผู้ชมครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่ 28 แล้วนะครับ ก็ ผมจะมาทดสอบเจ้ากูรูยากูนะครับ ที่มันบอกว่ามันจะมีการ เปลี่ยนจากถือหินเป็นถือฟักทองใช่ไหมนะครับ <laughs> โอเค รอมาหลายวันนะครับ กว่าจะอัดคลิปนี้ได้ สู้กับกุรุยากูเนี่ยมา ผมเอาดาบธาตุน้ำมาเหมือนเดิมนะครับเป็นดาบสั้นแล้วก็โล่นะครับ หลบโอเค ผมอาจจะสู้กับมันแบบหน่วงๆนิดนึงเนี่ยเพราะว่า จะดูว่ามันหยิบอะไรมาเนี่ยหลบอย่างเดียวเลยกูตอนนี้ ต่อไปก่อนเรื่อยๆมันยังไม่หยิบหินสักที ตีแล้วมันกระตุกจะเจอไหมเนี่ยหินเนี่ยเฮ้ยมันขุดแล้ว นี่ไง โอ้โหฟักทองจริงด้วยเนี่ยเอาโดน โอเค นาทีของเจ้าจบแค่นี้เนี่ยเราจะมาจบสิ้นชีวิตของมัน นี่ด้วย skill บอกเลยว่าฟาดฟัน ไป โดนนึกว่ามันจะตายแล้วน่ะ สักที2ที3ที4ทีเรียบร้อยครับเอ้า เบรกก่อนตายเนี่ยขาหน้า ชิ้นส่วนที่แตกหักก็จะเป็นเรียกว่าเราได้รับ วัตถุดิบการ craft ของได้เยอะขึ้นนั่นเองนะ ตอนนี้ผมก็กำลังทำ quest กิจกรรมอยู่แต่ว่าก็ยังใช้เวลาสักพักหนึ่งเนี่ย นี่จะเป็นตัว ticket นะครับช่วงนี้ค่ากลูยากูจะได้ ticket มาด้วย เพราะว่าเป็น monster พิเศษนะฮะ ในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะไปดูว่าตอนนี้มี quest อะไร ที่มันเพิ่มเข้ามานะครับก็ที่บอกไว้ว่ามันจะมี Pumpkin Hunt อันนี้แล้วก็ กิจกรรมล่าเหรียญนะครับ Halloween Medal Acquisition นะครับ เป็น quest สำหรับเก็บ เรียกว่าเหมือนเก็บ trophy เนาะ ก็ทำตามประมาณนี้นะฮะ โอเคในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้า พอดีผมไปเจอมาแล้วนะครับมันเพิ่งขึ้น ตอนแรกมันไม่มีเนาะนะครับ นี่เลยนะครับจะเป็นเจ้าหมวกที่ชื่อว่า Jack O Head skill ก็ได้อธิบายไปแล้วในตอนต้นคลิปเนาะโอเค Solidarity นะครับ จากกิจกรรม Pumpkin Hunt นั่นเอง ครับไปก่อนหนึ่งที เดี๋ยวจะมาลองใส่ดูกันนะครับ นี่โอ้โหบอกเลยว่า หัวโต <laughs> หัวโตมากนะครับแล้วก็ เป็น เรียกว่าสวยเหมือนกันนะครับ มีความแบบน่ากลัวแล้วก็มีความผีแบบฮาโลวีนนะครับ อัพได้ด้วยนะครับก็ น่าจะมีเกรดเท่ากับพวกequipment ปกตินะฮะ โอเคอัพได้ประมาณนี้นะครับของขาดและ นะฮะก็ อ่ะ เป็นหมวกที่สวยงามนะครับน่าสะสมเรียกว่ามันเป็นอุปกรณ์ Limited Edition เลยก็ว่าได้นะฮะ ยังไงก็กิจกรรมนี้ถึงวันที่31นะครับฮาโลวีนนี้แต่คลิปนี้ไม่รู้จะลงก่อนหรือหลังนะ อ่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ต้องไว้สำหรับคลิปหน้านะครับ เจอกัน